วันนี้เราจะมา แนะนำเกี่ยวกับ สนามบอลและสนามฟุตซอล
เดี๋ยวว่า ของโรงเรียนกนกศิลป์
ของเรียนกันนำสิ นี่คือสนามบอล แต่ว่าเขา จะปลูกต้นไม้
แล้วเขามาปลูกตรงนี้
ทำไมเขามาปลูกตรงนี้ทำไม
เวลาเขาเตะบอล
เขาเตะบอล
มันก็จะถูกต้นไม้
ใช่ในนี้มีเหล็กด้วยมอส
ว่าไหมหมด
ที่นี่มีเหล็กด้วย
ถ้าลูกบอลมาตอนที่เขาปลูกต้นไม้เสร็จต้นไม้ก็จะหัก
มันก็จะโดนต้นไม้หักส่วนนั่นคือสนามฟุตซอลสนามฟุตซอลคือที่เตะคล้ายๆบอลนั่นแหละ แล้วถ้า เขาเตะบอลมาโดนหรือเตะฟุตซอลมาโดน ต้นไม้ก็จะหักแล้วเราจะปลูกไปทำไม จ้าจ้า
อะไรจะได้
เราจะไปหาน้าจ้อยกันว่าน้าจ้อยทำอะไร
อันนี้เป็นมีดดาบเอาไว้ต่อสู้กับแมงกุจิ
ตำรวจ อาชาอาชาเฮ้ยสับปะรด รถระวังเนี่ยเกาะขาเจ๊นะ
เช็ด
น้าเจ้ยเขากำลังจะมาต่อหญ้านะครับ โอเค ตอนนี้ร้อนมาก ตรงนี้ เขาก็จะปลูกต้นไม้อีก
มึงอย่ามาต่อหยายังฝ่ายเขามีแต่ทองต่อทอนะ
คือเราพูดผิดพลาด โอเค
แค่นี้นะมอส
งั้นจะจบกันเท่านี้ บ๊ายบายครับเพื่อน